ดูข่าวโหนกระแสวันนี้ได้อะไรนะยายจ๋าบอกเลยว่าได้เต็มๆคือความรู้สึกเนาะอ่าผัวเมียเลิกรากันคือคนอื่นนะคะถ้านึกถึงหัวใจลูกเนาะทั้งสองฝ่ายไม่ปิดไม่กั้นช่วยกันเลี้ยงดูอันเนี้ยบอกเลยเห็นใจของเมียมากบอกพ่อพยายามโทรหาลูกทุกๆวันนะคะไม่เคยปิดกั้นพ่ออืมการอารมณ์เนาะจากโต้ เอฟ ซี เหมือนกันนะทำให้พังในวันนี้ยอมรับขอสารภาพผิดน้ำตาตกอืมรับผิดแบบแมนๆนะว่ารักลูกมากทำทุกอย่างให้ลูกมีความสุขเราจะเป็นพ่อและแม่เลี้ยงดูเขาจนเติบใหญ่จะไม่เอาปัญหาของเราระหว่างสองคนมาเป็นภาพให้ลูกต้องจำในวันข้างหน้าอืมสุดยอดใจจริงๆนี่สิต้องเป็นอย่างนี้นะคะถ้าเรามีลูกต่อกันเนาะเออซอยกันเลี้ยงลูกอืมปิดกั้นกันบ่ได้ต่างคนต่างมีคู่ไปมีลูกใหม่ก็เอามาร่วมกันได้ถ้าหัวใจเราไม่เอาชนะกันแต่เอาหัวใจไปจดจ่ออยู่ที่ลูกความสุขที่ลูกเติมเสริมทั้งพ่อและแม่ชอบมากจบได้สวยงามวันนี้